ยอมาลาเนื้อหัววันธนาทั่วเกินกังยังขมอม บายสีดาดีแต่งทองน้ำนบนอบน้อมของเจ้าสีตระกูล อาเกราปทาเพิ่มพูนกับพยาพุทธตระกูลกันหาโคตมา นาคานาคีบดีบุญญาบารมีโภคเกศา ขนม เอาวันนั้น เทพมาเป็นมหามังคลา จำไม่ผิด เนี่ยจำได้จำได้ สอนสอนบารมีจงบังเกิดมีแก่ปวงของผู้ข้า
ลงกับม้าตอน
ผู้เนียวอนขอพร นาคา นอนบ่ได้เพราะว่าคนผิว กายวจีมโนนามกายาวาจาจิตตัง ว่า วันทามิภูชิตวา สมสาสมสนา สีเป็นลูกเต่านาคีนาคาตน